นี่คือสถานการณ์ที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต โรคไข้หวัดใหญ่และไวรัส RSV RSV กำลังทำให้ผู้คนกว่า ห้าจุดห้า แสนคนในประเทศไทยต้องเจ็บป่วยภายในปีเดียวบางครั้งความรุนแรงของมันอาจทำให้ชีวิตเสียไปอย่างไม่คาดคิด แต่คุณรู้หรือไม่ว่ากลุ่มเสี่ยงที่สำคัญที่สุดกลับเป็นเด็กเล็กและผู้สูงอายุ นี่คือจุดที่หลายคนอาจประเมิน ข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน มีผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่กว่า ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันเจ็ดสิบสี่ ราย โดยเด็กอายุ ห้าถึงเก้า ปีเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด และมีผู้เสียชีวิตแล้ว ห้าสิบเก้า ราย ส่วนโรค RSV ก็พบผู้ติดเชื้อ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย โดยส่วนใหญ่เป็นเด็กอายุ ศูนย์ถึงสี่ ปี ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สอง รายแม้จะดูเหมือนเป็นตัวเลขธรรมดา แต่มันคือสัญญาณเตือนที่ไม่ควรละเลย วิธีป้องกันที่ง่ายแต่ทรงพลังคือหลักการ ปิดล้างเลี่ยงหยุด ที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำ หนึ่ง ปิด สวมหน้ากากเมื่อไอจามหรืออยู่ในที่สาธารณะเพื่อลดการแพร่เชื้อผ่านละอองน้ำ สอง ล้าง ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กแต่การสัมผัสพื้นผิวที่มีเชื้อแล้วเอามือไปถูตาหรือปากอาจเป็นจุดเริ่มต้นของโรค สาม เลี่ยง หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้ผู้ป่วยโดยเฉพาะเด็กเล็กหรือผู้สูงอายุที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ สี่ หยุด หากมีอาการควรพักงานหรือหยุดเรียนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายและรีบไปพบแพทย์ทันทีหากมีอาการรุนแรงเช่นหายใจลำบากไข้สูงไม่ลดหรือสภาพจิตใจซึม แต่ที่น่าสนใจคือข้อถกเถียงที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึงบางนักวิชาการชี้ว่าการสวมหน้ากากอาจไม่เพียงพอหากไม่มีการควบคุมพฤติกรรมอื่นๆอย่างจริงจังคุณเห็นด้วยหรือไม่หรือคุณมีวิธีป้องกันเพิ่มเติมที่คิดว่าควรนำมาใช้อย่าลังเลที่จะแชร์ความคิดเห็นในคอมเมนต์ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโรคระบาดอื่นๆอย่างเช่นโรคพิษสุนัขบ้าคุณสามารถติดตามได้ที่ ประกาศเตือนโรคพิษสุนัขบ้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช พอลิทิกส์ ขีด เจเนอรัล สแลช เจเนอรัล สแลช หนึ่งห้าห้าสองสองเก้าห้า สแลช ข้อกำหนดเขตโรคระบาด เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช พอลิทิกส์ ขีด เจเนอรัล สแลช เจเนอรัล สแลช หนึ่งห้าสามสองหกสามหนึ่ง สแลช กรณีเสียชีวิตจากพิษสุนัขบ้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช พอลิทิกส์ ขีด เจเนอรัล สแลช เจเนอรัล สแลช หนึ่งสี่เจ็ดแปดสี่แปดห้า สแลช ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ The Bangkok Insight เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook The Bangkok Insight เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ Twitter Bangkok Insight เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกอินไซต์ Instagram The Bangkok Insight เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ธีแบงค็อกอินไซต์ สแลช YouTube The Bangkok Insight Channel เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช ชาแนล สแลช ยู ซี เอ็ม เอฟ เอฟ เอ็ม ซี เอ็น วี อาร์ ซี จี ห้า เอ็น ที ดับเบิลยู ซี ซี สอง เอ็กซ์